วันนี้มาเที่ยว LOF LAND นะครับ อยู่ตรงอ่างศิลา อันนี้เป็นทางเข้าเป็นทางลง ไปหาตัว coffee shop ข้างล่างจะมี วิวสวยกว่านี้ แล้วก็มีร้านกาแฟตั้งอยู่ ด้านข้างซ้ายมือนี้กำลังก่อสร้าง คาดว่าโครงการคงน่าจะใหญ่กว่านี้ อีกสักปีหรือสองปี โครงการน่าจะเสร็จสิ้น อันนี้ข้างล่างดิอันนี้ในมองในกล้องยังไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าอยู่ตัวจริงเนี่ยจะเป็นเหวเข้าไป อันนั้นก็ก่อสร้างอยู่ มีทางเข้า นี่ข้างในจะเป็น คาเฟ่ แล้วก็บรรยากาศ จะเป็น หุบเหวลึกลงไป บรรยากาศดีมาก ลมแรง ถ้ามาเย็นๆ เอ่อที่ลืมบอกไปที่นี่เขาปิดห้าโมงนะครับ ถ้ามาช่วงเย็นๆสักสี่โมงกำลังดี เพราะว่ามันมีเงาของแดด มันจะได้ไม่ค่อยร้อน นี่นะครับ เรามาดูหุบเหวกัน นี่ อันนี้ก็จะมี มุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลย ครับมีเหวลงไป หลังจากสั่งกาแฟที่เคาน์เตอร์แล้ว ด้านข้างก็จะมีห้องแอร์ไว้สำหรับนั่งทาน กาแฟหรือเครื่องดื่มที่สั่งมา อันนี้เป็นห้องนั่งรอ ด้านนอกก็จะมีระเบียง อันนี้เป็นด้านใน ก็มีเคาน์เตอร์ มีโต๊ะ หรือด้านนอกออกไปอีกชั้นหนึ่ง ก็จะมี ที่นั่งกลางแจ้ง แต่ก็ร่มรื่น ช่วงเย็นนี่น่าจะเย็นสบายครับ ส่วนตรงจรวดนั้น อันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำ อันนี้ทางไปห้องน้ำนะครับ จะเดินผ่านกำแพงด้านขวามือ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเหวลงไป ที่ ตรงหลังจรวดนี้จะเป็นห้องน้ำ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำ มีแบ่งโซนใช้ นี่นะครับ เป็นเหมือนแอ่งน้ำ